ขอเชิญชวนมาด้านหน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยว พอได้เวลาแล้วเราก็จะ ด้วยความสงบนะครับ
ให้ร้องเพลงสามัคคีชุมนุม ร้องกันเป็นไหมครับ ร้องเป็นไหม เป็นเดี๋ยวโบกธงสูงๆนะครับ
ชื่นบานสราญเริงอยู่ ทุกผู้ ทุกนาม
อันเป็นใจเดียวป่าเสริฐศรี
แถลงการ กลุ่มพลังผู้รักชาติ เรียนพี่น้อง ผู้ร่วมชุมนุมทั้งหลาย เนื่องจากสถานการณ์ภายในบ้านเมืองขณะนี้ ได้เกิดการแตกแยก ทางความคิด จึงทำให้เกิดการรวมพลัง และรวมตัวกันในครั้งนี้ เกิดจากการร่วมใจจากพลังมวลชน สาขาอาชีพต่างๆและหลากหลาย ที่อยู่ใกล้และไกล ที่ได้เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีในหมู่เราและชุมชนของเรา และต้องการความสงบสุขคืนสู่ประเทศของเรา และที่สำคัญคือเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี พร้อมทั้งปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา ขอบคุณครับ
ประเทศไทยเรานี้
ทุกๆคน
เกิดการแตกแยกในด้านความคิดนะฮะแล้วก็ ไม่สงบสุข เราก็เลยมีการรวมพลังสาขาอาชีพต่างๆพ่อค้าแม่ค้าหรือชุมชนของเรา อยากให้เกิดการหลอมรวมใจเพื่อรวมตัวถวายแด่พระเจ้าอยู่หัวและ สถาบัน สิ่งสำคัญก็คือเราอยากต้องการความสงบของประเทศด้วย นะ
จุดประสงค์หลักก็คือการรวมตัวกัน
ใช่ต้อง
เพื่อแสดงความสามัคคี
ว่า ใช่ถูกต้องครับ ความสามัคคีในชุมชนของเรา
ทรงพระเจริญ พระเจริญ ทรงพระเจริญ ถ้ามีกิจกรรมดีๆสำหรับข้า